สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางโรงงานนะคะ เป็นรองพื้นงานผิวค่ะ รองพื้นน้ำแร่นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจบปัญหาสารพัดผิวได้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าไม่เรียบเนียนนะคะ สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ พวกจุดแดงจุดดำที่เกิดจากสิวนะคะ แถมรูขุมขนกว้างเนี่ยบอกเลยว่าเอาอยู่ค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะ จะช่วยปรับสภาพผิวของเราให้สวยเนียนนะคะ แถมยังคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ แถมยังกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยค่ะ ไม่วอกไม่เทานะคะ ตัวนี้ไม่ตกร่องไม่ไหลเยิ้มแถมไม่แพ้ด้วยค่ะ เพราะตัวนี้นะคะ นอกจากจะปกปิดได้ดีนะคะ ตัวนี้ยังจะช่วยพรางผิวของเรานะคะ ให้รูขุมขนที่กว้างๆนะคะ ดูเรียบเนียนมากขึ้น เนื้อบางเบาค่ะ เพราะเป็นเนื้อน้ำแร่นะคะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนอะหนะแถมยังช่วยให้ผิวของเรานะคะ ฉ่ำวาวเรียบเนียนนะคะ ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้นะคะ ยังช่วยให้ผิวของเราดูอิ่มน้ำฟูไม่ติดแมสด้วยค่ะ ผิวเด้งมาก